เม้นสนั่นกระแตตั้งตัวเลือก2ข้อให้งบ10 ล้านเอาไปทำอะไรดี กระแตปันเงิน10 ล้านเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่ถูกดราม่าถูกต่อว่าถูกบูลลี่กับเรื่องต่างๆมาไม่หยุดไม่หย่อนสำหรับนักร้องชื่อดังกระแตอาร์สยามที่ไม่ว่าจะทำอะไรต้องเป็นโดนเหน็บโดนแซะมาโดยตลอดทั้งเรื่องการแต่งตัวว่าโป๊ไปไม่แพงท่าเต้นในเพลงใหม่ๆหรือแม้กระทั่งตำหนิว่าอวดรวยเมื่อตอนสร้างบ้านหลังโตแต่ใดๆนักร้องสาวก็ก้าวข้ามมาตลอดและล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงโซเชียลส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่าแต่แบ่งงบไว้10 ล้านบาททุกคนว่าแต่ควรเอาไปทำอะไรดีระหว่าง 1. ทำบุญสร้างโรงเรียนอนามัยซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับพื้นที่ขาดแคลน 2. ทำโปรโมชั่นแจกเงินรางวัลคืนกำไรให้ลูกค้าวงเล็บ10 ล้านเยอะมากๆถ้าเป็นคุณจะเลือกข้อไหนคะและมีคนบอกว่าเงินตั้ง10 ล้านทำไมไม่เก็บไว้ใช้ซื้อบ้านรถที่ดินทำไมไม่เอาให้พ่อให้แม่ญาติพี่น้องทำไมไม่เอาไว้ทำโปรโมทการตลาดแบรนด์จะได้โตขึ้นทำไมไม่เอาไว้ทำโปรแจกลูกค้าจะได้มีคนสนใจซื้อของเพิ่มขึ้นทำไมทำไมทำไมเต็มไปหมดเลยซึ่งก็ไม่ผิดเลยที่ทุกคนแนะนำมาเพราะเงินตั้ง10 ล้านเลยนะแต่คิดว่าอยากช่วยเหลือคนที่เป็นทุกข์กว่าเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนพอทุกคนที่สนับสนุนแบรนด์แต่มีส่วนในการช่วยสร้างบุญในครั้งนี้แฮชแท็กเป็นคุณจะเลือกข้อไหนคะเรียกว่างานนี้เจ้าตัวมีความตั้งใจจะทำบุญด้วยเงินมากมายขนาดนี้ไม่รู้ว่าชาวเน็ตจะตั้งคำถามหรือมีเรื่องใดมันแซะอีกหรือไม่แต่อย่างไรก็ดีมีแฟนๆที่ติดตามได้เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้ทำบุญเป็นจำนวนมากยกตัวอย่างข้อความว่าซื้ออุปกรณ์การแพทย์ค่ะกับทำบุญให้เพจน้องหมาแมวน่าจะให้ตามข้อ1นะครับในส่วนที่เขาขาดแคลนข้อ1ครับเราต้องแบ่งปันคนที่ด้อยกว่าเราข้อ1ค่ะต่างจังหวัดยังขาดแคลนมากและช่วยเหลือเหตุการณ์ภูระเบิดที่ใต้ค่ะเป็นต้น